สรุปแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงทัวร์กทมรอบปลายเดือนพฤษภาคมนี้จะไปลงเล่นที่ไหน หลายคนเริ่มสับสนและงง เพราะว่าคิวงานสลับไปสลับมา แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะยังคงได้รับเชิญ งานลูกทุ่งรักไทยอยู่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้น่อนจะมาเล่าให้ฟังครับ
ไป เอาฟ้อนพี่น้อง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีคิวงานที่จะมาเดินสายทัวร์กทม และปริมณฑลนะครับ และหลายคนก็เฝ้าจับตารอว่าจะมาในรูปแบบไหนจะมาในวันไหน และก็ลงสถานที่ไหนกันแน่ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีการอัปเดตคิวงานไว้นะครับ ก็มีการลงพื้นที่ลงสถานที่กันแล้ว และล่าสุดก็ได้มีการเปลี่ยนอีกครั้ง ก็คือมีการสลับวันกันไปมาทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยเริ่มสับสนแล้วก็งงว่าสรุปว่าจะต้องเดินทางไปที่ไหนกันแน่ เพื่อที่จะไปให้กำลังใจสาวน้อย ไปให้กำลังใจลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะต้องเดินทางไปจุดไหน ตุปเตมีไหมหรือว่าเฉลิมกรุง 39 ซึ่งล่าสุดบอสโจก็มีการโพสต์ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ แต่น้องอยากจะสรุปภาพรวมที่เป็นไทม์ไลน์ให้ฟัง หลังจากที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการอัปเดตคิวงานออกมาเรื่อยๆ ทั้งหนังคายอ้อคิวงานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะร่วมทัวร์กทมในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองครับ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมเลยบอสโจยมนินทร์ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็คือวันที่ 26 พฤษภาคมเนี้ยจะมีอะไรใหม่ๆ ให้พวกเราได้เห็นกันอีกแล้ว นั่นก็คือการ โพสต์โปสเตอร์หนังคายอ้ออย่างเป็นทางการโปสเตอร์ที่อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ 2-3 รูปที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นการจัดทำเพื่อที่จะทำเป็นการโปรโมท หนังคายอ้อนั่นเอง แต่ว่าโปสเตอร์ที่จะเห็นกันวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ นั่นก็คือโปสเตอร์ที่จะเผยแพร่ผ่านทางเพจของทางเมเจอร์แล้วก็ SF นั่นเองครับ ส่วนวันที่ 27 และ 28 พฤษภาคมครับ แน่นอนว่าพบกันกับวงดนตรีหมอลำ แตกสวดๆบันเทิงศิลป์ที่มีผู้นำทีมงานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะทำการแสดงกันน่าจะช่วงเวลาค่ำๆประมาณทุ่ม2ทุ่มที่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละครับ รับชมผ่านไลฟ์สดช่องพ่อกานต์ชัยก็คือการชัยลำเพลิน Official นั่นแหละครับ ไม่แน่ว่าจะมี 2 วันเลยหรือไม่เนื่องจากเมื่อเช้าที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีการแชทหาพ่อกรรชัยไลน์ตามนั่นแหละครับว่าทำไมไม่มางานแล้วสรุปก็คือว่าง 2 วันเลยไหมแล้วจะไลฟ์สด 2 วันเลยไหมน้องอุ๋งบอกว่าน่าจะ 2 วันเลยก็คือ 27 และ 28 พฤษภาคมที่บ้านหอบฝันบ้านหนองคู จังหวัดศรีสะเกษไลฟ์สดผ่านทาง ช่อง YouTube กรรชัยลำเพลิน Official นั่นแหละครับ ส่วนวันที่ 29 พฤษภาคมครับเรามีนัดกันอยู่ที่ทางเพจเมเจอร์แล้วก็ SF อีกเช่นเคยครับเนื่องจากจะมีการปล่อยตัวอย่างเต็มแล้วสำหรับหนังคายอ้อที่จะฉาย 17 กรกฎาคมนี้แหละครับแน่นอนว่า 29 พฤษภาคมทาง Major Cineplex แล้วก็ทาง SF เขาก็จะมีการโพสต์ ตัวอย่างเต็มของหนังคายอ้อแล้วมาลองติดตามว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้มาลองติดตามว่ากระแสหลังจากนี้หนังคายอ้อจะเป็นยังไงไปพร้อมๆกันแต่แน่นอนว่าหากเป็น FC สาวน้อยเป็น FC อุ๋งอิ๋งหรือเป็น FC พ่อโจนะครับก็เข้าไปถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์เพื่อที่จะให้คลิปเปิดการมองเห็นกันแน่นอนว่าหลังจากนี้ก็จะคือของจริงแล้วละครับในการที่จะโปรโมทหนังคายอ้อประชาชนจะมี feedback เกี่ยวกับตัวอย่างหนังในรูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามกันหลังจากนี้ครับและในวันเดียวกันนั่นเองครับ 29 พฤษภาคม 2568 ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่ก็จะมีการแสดงกันอยู่ที่วัดโนนสวรรค์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับสอดแจ้งกันแน่นอนก่อนวันที่ 30 พฤษภาคมครับก็จะเดินทางมาที่ห้างวิสโก้โฮเซลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นสาวน้อยเต็มวงนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเล่นถึงเช้าหรือเปล่าส่วนวันที่ 31 พฤษภาคมครับจากเดิมที่จะแสดงที่สนามกีฬาทูปะเตมีครับ ทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหรือว่าผู้จัดหมอลำนี่นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยจะไปทำการแสดงที่ตลาดนัดข้างปั๊มคาเทคฉลองกรุง 39 นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังแทนครับส่วนวันที่ 1 มิถุนายนแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงมีนัดที่จะนำทัพ ศิลปินนางเอกพระเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจยมนินทร์นี่แหละครับที่จะไปร่วมงานครบรอบ 11 ปีกับลูกทุ่งรักไทยหรือว่า FM 90 นั่นแหละครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพ่อพ่อแม่ FC คนไหนที่ว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าไม่ได้ทำงานในช่วงวันอาทิตย์นะครับก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจเดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวได้โดยใช้รถไฟฟ้า BTS เดินทางง่ายแน่นอนครับลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ถึงจุดหมายปลายทางเลยก็คือ เกาะพญาไทนั่นเองครับจัดเป็นประจำทุกปีและปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มมีศิลปินมามากหน้าหลายตาเลยมีศิลปินชั้นนำระดับประเทศมากกว่า 50 คนครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยืนแถวหน้าที่จะทำโปสเตอร์แน่นอนว่าทางลูกทุ่งรักไทยให้ความสำคัญกับลูกสาวอย่างแน่นอนเพราะพ่อแม่ FC ที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่ใกล้เคียงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็สามารถเดินทางเข้าไปร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจลูกสาวได้นะครับโดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา เที่ยงตรงนะครับไปจนถึง1ทุ่มเลย แล้วก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ขึ้นทำการแสดงช่วงไหน เพราะปีที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นช่วงประมาณบ่าย2บ่าย3 4โมงประมาณนี้แหละครับ แต่แน่นอนว่าปีนี้ศิลปินเยอะมากจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งจะได้ร้องกี่เพลง หรือว่าพ่อโจรวมไปถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเซตของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ร้องกี่เพลงก็ต้องรอติดตามครับ ส่วนวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ครับแน่นอนว่า หลังจากที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์คิวงานไว้ก่อนหน้านี้ จนสลับไปสลับมาทำให้ทุกคนงงนั่นก็คาดหวังกับสนามนี้ไว้ 2-3 รอบแล้วเหมือนกันกับสนามทูปะเตมีดอนเมืองนั่นเองครับสนามกีฬาทูปะเตมีใกล้ๆกับ กองทัพอากาศใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองนั่นแหละครับก็คือสนามนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้บอสโจยมนินทร์แล้วก็ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เคลื่อนไหวว่าจะทำการแสดงวันที่ 31 พฤษภาคม แต่แน่นอนว่าโยกมาเป็นวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ครับซึ่งแน่นอนว่าใครที่ จับจ้องจับตากับสนามทูปะเตมีดอนเมืองอยู่ก็แน่นอนครับ 2 มิถุนายน 2568 ครับเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มไปจนถึงตีหนึ่งพ่อพ่อแม่ FC เฝ้ารอกับสนามนี้ก็เตรียมความพร้อมเตรียมตัวกันให้ดีครับหากจะไปก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน แน่นอนว่าอยากไปเจอลูกสาวอยากไป พบกับหมอลำอยากไปหาหมอก็ต้องพกร่มพกสิ่งอำนวยความสะดวกไปด้วยกันแล้วกันครับแน่นอนว่าสนามทูปะเตมีไม่ได้เป็นขี้โคลนเป็นก้อนหินนี่แหละครับมันก็สามารถที่จะกางร่มดูได้หากฝนไม่ตกหนักก็ไปร่วมเชียร์ร่วมแชร์ร่วมให้กำลังใจวงดนตรีที่พวกเราชื่นชอบวงดนตรีที่พวกเราเชียร์วงดนตรีที่พวกเราให้การสนับสนุนและแน่นอนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พวกเราให้การสนับสนุนกันมาอย่างต่อเนื่องก็เข้าไปให้กำลังใจกันได้สำหรับคิวงานตั้งแต่ 26 พฤษภาคมเลยส่วนวันนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีการแสดงกันอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ FC แฟนคลับที่อยู่ใกล้ที่นั่นก็เข้าไปให้กำลังใจกันได้ครับแล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ตามที่นนท์บอกเลยก็คือ 26 พฤษภาคมปล่อยโปสเตอร์หนังคายอ้อ 27 28 พบเจอกันแน่นอนกับแตกสวดบันเทิงศิลป์ที่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษ29 มี 2 งาน งานที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์แล้วก็แน่นอนครับจับตาเพจของทาง Major Cineplex และทาง SF ในการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์หนังคายอ้อฉบับเต็มส่วนวันที่ 30 แสดงที่โคราช 31 แสดงที่ฉลองกรุง 39 วันที่ 1 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยบางส่วนร่วมงานวันเกิดครบรอบ 11 ปีลูกทุ่งรักไทยและวันที่ 2 มิถุนายนครับที่สนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองตามนี้นะครับไทม์ไลน์ชี้แจงกันให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วเพราะพ่อแม่ FC ที่อยู่ใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจกันที่นั่นสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับวงสาวน้อยเกี่ยวกับหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าเพื่อเป็นการชี้แจงให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ